ไอ้ <laughs> เอียงไปเอียงมา เอียงมาแล้วก็เอียงไปอะ บังจัดที่แป๊บนึงนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ อืม เอาหน้าอ้วนๆมาโชว์สิ สวัสดีค่ะ สวัสดี อ้าวสวัสดีเต้ง สวัสดีนะคะ โอ้ยท่าอะไรอ่ะลูก นอนท่าอะไรกัน โอ้ เอาความอ้วนมาโชว์ ใครอยากเห็นคนอ้วน ไม่ไม่เจียวปังเดาเดาเหรอลูก เกรดการเรียนออกแล้วอ๋อเหรอ ได้เท่าไหร่ครับ เกรดสี่หรือเปล่า เกรดสี่ไหม ได้เกรดไหนเอามาโชว์หน่อย เอามาโชว์ให้กันดูหน่อยสิ โอ้ อุ้ยเล็บหักเมื่อคืน สามจุดเจ็ดห้า โอ้โห ได้เยอะนะ สามจุดเจ็ดห้า ถือว่าได้เยอะนะครับ <laughs> ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่ ได้เยอะอยู่นะ ติดเกม <laughs> ก็ใครบอกให้ติดเกมเองล่ะ เออ ที่นี้อย่าไปติดอีกนะเกมอ่ะ เออ ให้เกมมันติดเรา ใช่ไหม เกมมันติดเรา เป็นหวัดยังไม่หายเลย no no สมอติตี no no จาก สี่จุดศูนย์ศูนย์ ใช่ไหมล่ะ ก็ใครบอกให้ดื้อเองอ่ะ ไปเล่นเกมเองนะ เออ ไม่มีเพื่อนมาเลยวันนี้ <laughs> ไม่มีเพื่อนอีกแล้ว ไม่เคยจะมีเพื่อนเลยบ้านนี้ ตีน้อยครับนี่ ไม่ไม่คุณหาหาอะไรนี่เจียว นี่คุณก็เป็นปะ คุณนี่เต็งปะ เออ นอนท่าแบบว่า นอนท่าอะไรอ่ะ ท่าอะไรก็ไม่รู้ไง ลูกลูกเนี่ย กำลังเล่นเกมอยู่ โอ้อ้วนมากเลยดูดิ <laughs> เฮ้ยทำไมเราอ้วนอย่างนี้อ่ะ มันรับตัวเองไม่ได้เลยนะเนี่ย อ้วนจัด <laughs> ไม่ไหวแล้วอ่ะ เสื้อผ้าไม่มีใส่แล้ว โอ้ย เป็นเอาหนักมากเลย เอ๊ะ เราซักแล้วหรือยังเนี่ย ซักแล้วเนาะ อ่ะ เพื่อนเพื่อนไม่มีใครมาเลยวันนี้เนี่ย โอ้ เขามาไม่ทัน เขามาไม่ทันนะคะ อือหือ สวัสดีค่ะ สวัสดีสองคนนะคะ ใครแวะเข้ามาแล้วก็ทักกันได้นะคะ ไปละเข้ามาแล้วเขาก็ไปละ <laughs> โอ้มาแล้วลูก กี่นาทีแล้วเนี่ยสามนาที สามนาทีแล้ว เดี๋ยวจะออกไปเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวกลับมาไลฟ์ใหม่ อ่านอ่านอ่าน ใส่กระโปรงเหรอ ไม่ได้ใส่ ใส่กางเกง แต่มันดูเหมือนกระโปรง ใส่กางเกงนะคะกางเกง
ไอเต้
เออ รองเท้าเราไม่ดีแล้วเนี่ยต้องไปซื้อรองเท้าใหม่ก่อน
เป็นโปเจ
เดี๋ยวจะไลฟ์อีกทีนึงนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
จะได้บิง
รอด้วย
เป็นโปเจ
พอดีอันนี้ไลฟ์ค่าเวลา <laughs> เออ โอเคนะ เดี๋ยวไลฟ์อีกทีหนึ่งออกไปข้างนอกก่อน ไปไลฟ์ข้างนอก เรียกเด็กเสียงดังเลย เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ แป๊บนึง เนี่ยจะไปห้างไง พาไปดูถุง <laughs> จะไปห้างไงก็เดี๋ยวจะไลฟ์โอเค
จะได้บิงเป็นโปเจ
อืม
เป็นแล้ว